บวกเนี้ยผมมาก
อ๋อ ไม่ได้นะคุณพี่ อ๋อ เราหลุดโฟกัสใช่ไหมอ่ะนะคะโอเคนะเพจคือ Repsol Lubricant Thailand โอเคนะคะยินดีด้วยค่ะ สรุปคือเราอะถามไม่ตรงคำตอบ ไม่ใช่ลูกค้าแบบทุกคนตอบไม่ตรงคำถามนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวก่อนที่จะจบกิจกรรมนะจาก Repsol ให้ Repsol ฝากกิจกรรมด้านหน้าบูธหน่อยค่ะ
ก็วันนี้นะครับ Repsol ก็อยากฝากนะคะน้ำมันเครื่องดีๆนะครับ ที่เราคิดค้นพัฒนาจากแลบเทคโนโลยี center ของเราที่มาดริดสเปนนะครับนำมาให้เพื่อนๆชาว
ค่ะ
Fast Faction วันนี้ได้ทดลองใช้แล้วก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่บูธเลยครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมดีๆจากน้องๆสองคนนะครับ
จ้า
ถ้าให้ติดตามก็มีกิจกรรมดีๆทั้งวันทั้งคืนจนถึงต้นหน้าใช่
โอ้โหทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอ ขอคนไม่นอนอีกแล้ว อ่า นะคะ ก็ยังไงก็ไปติดตามกับ Repsol ได้ที่บูธของ Repsol นะ สีส้มๆด้านนี้เลยนะหาไม่ยากนะจ๊ะ มีกิจกรรมอีกมากมาย รออยู่เพียบเลยเนี่ยขอบคุณ Repsol โอ้โห นะคะ
อ่า มาถึงลำดับต่อไปกันดีกว่า
อ่ะ ต่อเลยไหมมากันแบบไม่อั้นไม่อั้นไม่อั้นบอกแล้วว่ามีแพมเพิร์สต้องเตรียม
<laughs> อันนี้มาถึงคิวอันนี้แล้วที่ผมรอคอยครับ
นะคะ
หลอดไฟคุณภาพสูงครับผม
ค่ะ ค่ะอ่ะหลอดไฟมาก่อนนะ
อ่า
จีพี เอ็น อี นะคะ Thailand
ครับผมอ่ะ เชิญด้านบนเลยครับ
ต้องบอกว่า Thailand นะ เพราะว่าบางคนบอกว่าคุณภาพขนาดนี้กลัวว่าจะเป็นของแบบประเทศอื่น ต้องแบบ Thailand เท่านั้นนะคะอ่ะวันนี้มีกิจกรรมอะไรมาฝากกันบ้างคะ แนะนำตัวกันก่อนเลยก่อนอื่นฮัลโหล
ค่ะ พวกเรา จี พี เอ็น อี Thailand นะคะ วันนี้ก็มีกิจกรรมง่ายๆ
ค่ะ
เพื่อที่เราจะได้รู้จักกันมากขึ้นเนาะ
จ้า
ก็แค่กดไลค์เพจ Facebook ของ
อ่า
จี พี เอ็น อี Thailand รับไปเลยเสื้อ สิบ รางวัลค่ะ
อุ้ยเราไม่ใช่เสื้อแบบไก่กาอาราเล่นะจ๊ะ นี่เสื้อแบบนี้เนาะคุณพี่ขออนุญาตนะ เป็นเสื้อแบบนี้
แค่กดไลค์เฉยๆค่ะ หน้าเพจเรา search คำว่า จี พี เอ็น อีแอล
เว้นวรรคไหม
อี ดี Light Thailand
อ่า นะคะแค่นี้เอง ใครกดไลค์กี่รางวัลคะ
สิบ รางวัลค่ะ
สิบรางวัล ใครกดไลค์แฟนเพจของ